ไอโฟนเหรอเลิศหรูดูแพง สั่งอาหารได้ทุกอย่างที่ต้องการ ว้าวคูณสองนั่นมันแบบ โอ้วิเศษสุดเลยปังมากแม่กัดสักคำเอาเลย แซ่บมากอะกลิ่นหอมฉุย อร่อยอร่อยอย่าบอกใครแถมไม่แบ่งใครด้วย ฮะเธอทำอะไรอยู่อะเดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งนะ เอ่อไอโฟนกระดาษเนี่ยนะ วิเศษไปเลยกดสั่งเออใช่ไม่คิดว่าจะได้ผลนะ เย้ยอาหารก็ออกมาสภาพเดียวกับมือถือเลย แต่เดี๋ยวกินจริงดิ เออใช่กระดาษกินไม่ได้อะนะ เอาเลยแครี่โอ้อยากจะหัวเราะให้ฟันร่วงอะ และฉันขอเสนอเอ่อกระดาษ หัวเราะไม่ออกเลย <laughs> เพลินไปกับเบอร์เกอร์ยักษ์เชียวนะ เออแล้วแครี่จะได้กลับมาเมื่อไหร่กันล่ะเนี่ย ได้ข่าวว่าจะต้องไปแต่งงานอยู่ไม่ใช่เหรอ โอเคโอเคได้ มาเลยจ้า กลับมาแล้วเหรอ เปิดเลย แซนด์วิชเหรอ ชิ้นเดียวเอง ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยอะตาฉันนะ <gasps> เบอร์เกอร์ของโปรดอามีน่าดูสิ ชิ้นใหญ่ใหญ่พอดีคำแถมรสชาติก็ฟินสุดๆเลยอ๋อ ละลายชีส เริ่ม แบบนี้เลยจับดีๆนะ perfect ทับด้วยชีสเน้นๆใส่เยอะๆเลย ลามกินแล้วนะ อร่อยเวอร์โอ้โหฟินสุดๆเลย น่ากินจังเลย ฮะ ทำไม เหนียวแบบเนี้ยเฮ้ย โอ้ยโลกหมุนติ้วล่ะ ขนมปังยักษ์ เอาละได้เวลาโชว์ฝีมือแล้วนี่คือเนื้อ ถึงจะเป็นขนมปังหมดก็เหอะก็ฉันน่ะมีปัญญาซื้อแค่นี้นะสิแต่ก็อืมอร่อยอยู่นะ ขอต้อนรับสู่ challenge ช็อกโกแลตคนรวยปะทะคนจน ลองดูเค้กพวกนั้นสิ เดี๋ยวก่อนนะหลอดอะไรอ่ะ <gasps> บีบหลอดตรงไหนจะได้หนมตรงนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเค้กจะตกเป็นของฉันน่ะอย่างเด็ดเลยเค้กแสนอร่อยจ้าอืมกินเท่าไหร่ก็กินได้ จูสลองทำบ้างสิ เอ่อยินดีด้วยนะฉันได้ต้นผัก หยุย เออ ไม่แฟร์เลยไม่ใหญ่นั่นหนึ่งได้อัมเบอร์เรอเลยสำหรับฉันนะนะก็แค่กดให้โดนโคลาช็อก <gasps> พระเจ้าช่วยกล้วยทอดทานให้อร่อยนะอมงมงมข้างในมีอะไรอ่ะลูกอมกัมมี่เหรอตอนแรกดีแล้วก็ยังดีได้อีกอ่ะ ฉันน่ะมุ่งมั่นที่จะคว้าเหรียญทองมาให้ได้เลย ลุยเลย นี่ดีกว่าครั้งที่แล้วอีกนะเนี่ย คุ้นเคยกับซอสช็อกโกเป็นอย่างดี อืมอืมอืม <laughs> อร่อยสุดเหวี่ยงเลย มีไอเดียดีๆแล้วล่ะหยิบหลอดยักษ์ใหญ่กว่าออกมาเลย นี่จูลี่ให้เธอหมดเลยนะ อ๋อขอบใจแม่สาวไฮโซ เหรอ พี่กามาปกป้องคุณหนูแครี่จูลี่ทุ่มโบลิ่งทั้งลูกลงไปบนหลอดยักษ์เหรอ โอ้ไม่ เป็นไงล่ะผลงานเธอ อุ๊ยโทษทีนะพี่กา โถโถโถไม่น่าเลยน่าสงสารอ่ะเยี่ยมไปเลยแครี่แบร์กินช็อกโกโตดีกว่า ได้เค้กเปล่าๆเหรอ ดีงั้นมาแต่งหน้าเค้กกัน ใส่ทิชชู่เอ่อเอาจริงเหรอ ก็ฉันไม่มีเงินซื้อของตกแต่งนี่นะดูของฉันนะ ต้องเรียกแบทแมนตัวเป็นๆมาเป็นแบบแล้ว สุดยอด ว่าแต่ค่าตัวแบทแมนนี่เท่าไหร่เนี่ย โหแบทแมนมีขนมตกแต่งเยอะเลยหวานหมูล่ะสวยเลิศมากน่ากินสุดๆเลยพร้อมหม่ำแล้วนะ เอาละเอ่อต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ดีนะฉันยังมีเยลลี่เหลืออยู่ เจ้าเยลลี่สมองเด้งดึงใครเห็นไปต้องร้องว้าวรอดูเลย อามีนาเป็นอะไรไหม เกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือเปล่า อ๋ออย่างนี้นี่เองอะ เข้าแสดงแป๊บนะ เริ่ม เออหัวฉันสมองไหลออกมาบนเค้กแล้วค่ะ ขอไปหลบแป๊บ เฮ้อ ซอมบี้ แหลมเลยไม่ได้กินข้าวมาเป็นชาติแล้วแจ๋วเค้กสมองนี่น่ากินชะมัด เตรียมตัวเซอร์ไพรส์ <gasps> เงินทองไหลมาเทมา เอาล่ะ เย้ ช็อกโกบาร์เลิศ แต่อยากได้เงินมากกว่า เดี๋ยวฉันจะใช้เงินดูนะ ชีวิตไฮโซก็เก๋หนังลิเกชิดซ้ายค่ะ จัดมาเลยค่ะคุณพี่ มาแล้วร้านอะพิซซ่าบินได้ <laughs> ขอกินด้วยไม่ได้เหรอโอเคงั้นก็ได้ ลุยเลยนะ เตรียมตัว พิซซ่าช็อกโก้เฮ้ยดูพิซซ่าสุดเลิศของฉันสิจ๊ะ แล้วไงล่ะใครสนแบะ ขอบใจนะยะ Enjoy Yummy อ้ามผ่านแหละ <laughs> พิซซ่าเบอร์รี่ อืม อืม <gasps> แม่เจ้าอยากกินจังเบยอ่ะ ได้เอามาแลกกันสิ แต่ถ้าแลกกันง่ายๆก็ไม่สนุกนะสิเพิ่มชีสสำเร็จเสร็จสรรพ อ่ะเอาไปเลยป่ะ แลกกัน <laughs> อืมอร่อยจัง จะเลยเลยนะ <laughs> มัชเมลโล่ เออจะช่วยด้วย อ๋อ หยุดนะ จะระเบิดแล้วแปวแปวว้าวว้าวอี ฮะ คัพเค้กชิ้นเดียวแถมไม่มีท็อปปิ้งอีกอะ ไม่ต้องห่วงครับมาสเตอร์เชฟอยู่นี่ทั้งคน ขอดูหน่อยสิ เดี๋ยวจัดการให้นะ คนรวยอย่างคุณหนูต้องใส่ทองด้วยขอบคุณนะเชฟเนี่ยสุดยอดเลย มาเดี๋ยวผมให้ทิปหนักๆเลยก็แล้วกัน ยังกระถูกหวยเลย <laughs> รวยแล้วเรา เอาล่ะต้องตามเกมไม่ทันนะนะ จะปล่อยให้ตานั่นนำไปก่อนไม่ได้ มีเท่าไหร่นะ แค่นี้เองเหรอจะซื้ออะไรได้อะ ฉันไม่แบ่งหรอกนะไม่ต้องมามองเลย เชอะ ถ้างั้นก็ เอามานี่ ทองแลกทอง แกน่าจะชอบทองจริงๆมากกว่าของกินว่ามะ มัมล่ะ เฮ้อฟันฉันโอ้ อุ๊ปส์ <laughs> หมดปากเลยอ่ะ หมดหลอดแล้วเนี่ย ชะ <gasps> พิงเกิลส์ <laughs> รู้สึกว่าทึ่งกับกระป๋องจูลี่มาก หมายถึงเคยเห็นอะไรที่เล็กเบอร์นี้ไหมเนี่ยแหมเพลิดเพลินเลยเชียว แต่เอาจริงปกติมันเล็กขนาดนี้เลยเหรอหรือว่าอันนี้มันไซส์สำหรับจูสโดยเฉพาะอะ แต่นี่เดี๋ยวก่อนนะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันสวยแล้วก็รวยมีเงินพอที่จะสั่ง Super Chips จูลี่เธอต้องอยากเห็นอันนี้แน่นอนเลย <gasps> คุณพระ อะไรอีกล่ะเนี่ย ทัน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 เออเธอคิดเหมือนที่ฉันคิดมะ ในขณะที่แครี่กำลังเพลิดเพลินกับขนมยักษ์กรุบกรอบจูลี่ฉันว่าเธอต้องเร่งมือแล้วนะจ๊ะ อย่าเอะอะเชียวนะนี่เป็นภารกิจลับเลย เออฉันว่าเธอเสียงดังอยู่คนเดียวตัดตัด ไปกินขนมกันเถอะเย้ ได้มาแล้ว โอ้โอ ดูเหมือนว่าขนมจะหายไปแล้วนะ และมีแต่เราที่รู้ตัวคนร้าย เอออยากให้ฉันช่วยไหมฮะ โอ้โถแครี่ ช่วยด้วย พร้อมยังขนมเค้กสิบสิบสิบปิงล่ะ แคนดี้ จัดหนักจัดเต็มเลย สำเร็จเอามาสวยงามอะ and topping ด้วยเจลลี่น้ำผึ้งค่ะอู้แม่เจ้าน้ำลายไหลเยิ้มเลยอะ ปังมากเวอร์ <laughs> อ้าว อุ๊ยอ๋อ รังผึ้งเหรอนี่จ้า ชอบผึ้งใช่ไหมฮะไม่ ฉันนี่มันร้ายกาจจริงๆอะให้ตายสิเจสไม่ จอชใครก็ได้เรียกคุณหมอที บวมแล้วอ่ะ ได้ยินชัดแจ๋วเลยล่ะสิ เฮ้ยคิดว่าฉันจะยอมเธอง่ายๆงั้นเหรอ บอดี้การ์ด เธอนี่เองที่กลั่นแกล้งคุณหนูแมว เอ่อคุณกาดคะช่วยช่วยรอแป๊บหนึ่งนะ หืมมีแต่ของเล่นน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยอะ <gasps> โอ้ยตาย เจอแล้วค่ะเอาไว้ใส่ฟังเพลงนะคะเพื่อน love <laughs> ขอบใจคุณกาดไปเหอะฉันหายโกรธละ โอ้รับทราบครับคุณหนู <laughs> ชีวิตดีดี
อืม
เค้กก็แซ่บหูก็เลิศอ่ะ ปังปุริเย่ มาพร้อมแล้ว บังไอ้บังกันสมิดเลยอะ choco candy อลังการดาวล้านดวง ให้ตายพะผาสิ ซองเล็กเท่าบ้านมดอะ ช่างเหอะก็ยังดีกว่าอดนั่นแหละ ว้าวสุดยอด แต่ชนะ แสบไปหมดเลย อ๋อรู้แล้วหม่ำยากนักใช่ไหมจะทำให้แหลกจนแตกกระจาย แค่นี้ก็สำเร็จอะสุดปัง <laughs> ชีวิตดีดีนะ อืม อือ เอ่อขอหม่ำด้วยคนได้ไหมอะไม่ ได้ คิดว่าฉันจะยอมแพ้เหรอ ต่อลอดยาวไปเลยแม่เอาอีกอู้เริ่มแล้ว ถึงเวลาออกโรง จูดจูดฉันขอแล้วนะ อร่อยราด เฮ้ยเล่นอะไรเป็นเด็กไปได้ ต้องแก้เผ็ดสักหน่อยแล้วไปเลยหวังว่าเพื่อนรักจะชอบปลาทองตัวอวบอ้วนน่าอร่อยนะ เออไม่หล่อมาจากไหนปะเนี่ย นี่เธอขอปลาทองฉันคืนด้วย เออ sorry ค่ะปลาทองอร่อยเออโทษทีเฮ้ยเกือบตายแล้วไม่ลาเรา <laughs> ทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ และนี่ก็เป็นเบื้องหลังสุดป่วนอย่างที่รู้ๆกันเรานะทำคลิปทุกอาทิตย์เลยนะเดี๋ยวเราจะปล่อยตอนใหม่ๆออกมาแล้วอย่าลืมกด sub แล้วกดกระดิ่งไว้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะเอาล่ะไปนะจ๊ะ <laughs>